ใครที่มาเที่ยวองค์พระปฐมเจดีย์นะคะ จะต้องมาจุดนี้ก่อนค่ะ นี่เป็นรูปหล่อของหลวงพ่อร่วงโรจนฤทธิ์นะคะ เรามาซื้อดอกไม้ธูปเทียนปิดทองกันตรงนี้นะคะ ส่วนองค์ยืนใหญ่นี้คือพระร่วงโรจนฤทธิ์องค์จริงค่ะ ห้ามปิดทองค่ะ เรานั่งรถไฟจากสถานีธนบุรีนะคะ เที่ยวรถไฟนะคะ บ่ายโมง 10 นาทีนะคะ มาถึงสถานีนครปฐมบ่าย 2 โมง 17 นาทีค่ะ องค์พระปฐมเจดีย์เป็นเจดีย์ที่สร้างเป็นองค์แรกในประเทศไทยนะคะ แล้วก็เป็นองค์ที่สูงที่สุดในประเทศไทยอีกด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเที่ยวงานวัดนะคะ งานองค์พระปฐมเจดีย์ค่ะ จังหวัดนครปฐมนะคะ
สำหรับงานนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์นะคะ ปีนี้ก็ตรงกับวันที่ 2 ถึงวันที่ 10 พฤศจิกายน 2568 ค่ะ แต่ที่เรามาวันนี้นะคะ งานจัดก่อนนะคะ โดยเฉพาะบริเวณโซนร้านค้านะคะ
นู่นนะคะ งานวัดเลี้ยวไปทางนู้นนะคะ ของขายเต็มเลย ก่อนที่เราจะไปดูสินค้านะคะ เราไปไหว้พระร่วงโรจนฤทธิ์ก่อนนะคะ พระร่วงโรจนฤทธิ์ กือโป๊ะข้าวเกรียบปลาเส้น คนเยอะ ร้านไหนมุงเราก็ค่อยๆไป โอ้ส่วนมากขายกันเยอะมากเลย พวกครีมชีสมีผลไม้สดด้วย ขายกันเยอะมากเลยไปไหนก็เจอ มีตั้งแต่ราคา 69 บาท จนถึง 89 บาท เป็นชุดก็ชุดละ 169 เดี๋ยวดูเป็นชุดก่อน
บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะคะ แล้วแต่จะหย่อนลงตู้ค่ะ ปิดทองพระร่วงโรจนฤทธิ์ตรงนี้นะคะ องค์จำลอง แล้วก็ทำบุญตามอัธยาศัยนะคะ ตามจิตศรัทธา ส่วนองค์นี้คือพระร่วงโรจนฤทธิ์องค์ยืนเป็นองค์จริงนะคะ ห้ามปิดทองค่ะ
ไหว้พระร่วงโรจนฤทธิ์เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมในงานวัดนะคะนี่บริเวณนี้นะคะ เรามาองค์พระปฐมเจดีย์ทีไรเรามักจะไม่ได้มาถ่ายบริเวณนี้ค่ะ วันนี้ก็เลยได้มาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะแผนกเทศมหาชาติ 13 กัน 1,000 คาถา นี่ก็ เป็นประมวลแผนกเทศมหาชาติพระเวสสันดรชาดกนะคะที่ผ่านมา
ในส่วนงานวัดจริงๆจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 2 พฤศจิกายนถึงวันที่ 10 นะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Maai Story นะคะ วันนี้เราพามาไหว้องค์พระปฐมเจดีย์นะคะ ที่วัดพระปฐมเจดีย์มีงานนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์ค่ะ เราไหว้พระร่วงโรจนฤทธิ์เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเดินไปที่ร้านขายของกินนะคะ มีสองฝั่งเลย ฝั่งนี้ก็มี ฝั่งนี้ก็มีนะคะ เอาฝั่งนี้ก่อนละกันนะคะ ตามมาเลย ของขายเยอะมากเลย อุ้มแม่ลูก โอ้ของขายเยอะมาก นี่เจ้าดัง เนืดๆเลยเนืดๆ จะเน้นหนักไปด้านของกินนะคะ อันนี้เป็นร้าน ติดฟิล์มนะคะ อุปกรณ์มือถือทั้งหลายนะคะ พวก เขาเรียกว่าเคสนะคะ เคสแล้วก็ฟิล์มติดมือถือ นี่ขณะนี้นี่ไม่ใช่วันงานจริงเนาะ วันงานจริงก็วันที่2 คนยังเยอะแบบนี้นะคะ โมจิยืด ใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้ด้วย ร้านค้าส่วนมากก็จะเข้าโครงการคนละครึ่งนะคะ ร้านไหนเข้าโครงการคนละครึ่งก็จะ ปิดเอาไว้นะคะ ว่าเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะคะ อย่างร้านนี้นะคะ รัฐบาลนะคะให้เรา 200 บาทต่อวันนะคะ เราออกอีก 200 บาทนะคะ เป็น 400 บาทวันหนึ่ง ถ้าเกิดใช้ไม่หมดก็ทบไปเป็นวันถัดไปนะคะ แต่ถ้าใช้หมดนี่ก็คือต้องควักกระเป๋าส่วนต่างเองนะคะ เป็นโครงการช่วยเหลือนะคะ ไม่ใช่กระตุ้นเศรษฐกิจ <laughs> เป็นโครงการช่วยเหลือประชาชนนะคะ ให้เขาเรียกว่าเข้าถึงนะคะ นี่ร้านนี้น้ำพริก น้ำพริก แมงดาหอมมากเลย มีฉุนมากๆเลยแมงดา มีฉุนแท้กับแมงดาไข่ รับคนละครึ่งพลัส มีเขาเรียกว่าออกร้านขายของกินทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ถ้าเกิดเรามาจากสถานีรถไฟนครปฐมนะคะ เดินตามทางถนนมาเรื่อยๆนะคะ หรือถ้าใครไม่เดินนั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างก็ได้ค่ะ 30 บาท พอมาส่งหน้าองค์พระนะคะ ของกินจะมีทั้งสองฝั่งเลย ทั้งซ้ายทั้งขวาจะไปทางไหนก่อนก็ได้นะคะ แต่เราเลือกที่จะไปไหว้พระร่วงโรจนฤทธิ์ก่อน หลังจากไหว้เสร็จแล้วปุ๊บเราก็ถึงได้มาแถวนี้นะคะ เสื้อผ้า ของกินก็มีปะปายนะคะ มีเป็นโซนๆไป แต่นี่เราไม่รู้ทิศทางนะคะ ก็เลยเดินสเปะสปะมาเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวต้องนั่งรถไฟกลับให้ทันเที่ยว4 โมง 4 โมงเย็น ร้านขายของเยอะมาก ขายของกินเยอะเลย <coughs> งานใหญ่กว่าวัดไร่ขิงอีกนะเราว่า นี่ไอหัวกระสุนเนี่ย ไอหัวกระสุนยำซอปลาแซลมอน นี่รับคนละครึ่งพัดด้วยเห็นไหม นี่ไม่ต้องจ่ายเต็มนะคะ รัฐออกครึ่งหนึ่งเราออกครึ่งหนึ่ง เข้าทางนี้ก็ได้ เขาบอกว่าร้านขายข้าวแกงขนมจีนเจ้าเก่าสุพรรณอยู่ด้านใน เข้าไปดูดีกว่า นี่ร้านขายขนมจีนขายข้าวแกงข้าวขาหมูก๋วยเตี๋ยวเรือ มันอยู่ด้านใน อันนี้ร้านขายข้าวแกง นี่ขนมจีน ร้านขายก๋วยเตี๋ยวเรือข้าวขาหมูขนมจีนข้าวแกงแม่บัวเผื่อน แล้วก็ของขนมจีนเจ้าเก่าสุพรรณนะคะ เข้ามาอยู่ด้านในประตูนะคะ อันนี้เป็นประตูทางเข้าด้านข้าง ออกมานะคะ ออกมาแล้ว เดี๋ยวเดินต่อนะคะ เดี๋ยวจะเดินไม่สุด ชมต่อเลย ทำไมเขาตั้งไม่เป็นโซนเลย ซูชิชิ้นละ10 บาท 10 แถม 1 มาอีกแล้ว ชิ้นละ20ถ้าอย่างธรรมดาเท่าไหร่ฮะ เท่ากันเหรอ เท่ากัน มีลายหรือไม่มีลายก็20เท่ากัน ช่วยเหลือ ถ้าดูลักษณะการเดินแล้วนี่จะต้องเลี้ยวขวา เราก็จะอ้อมไปอีกด้านหนึ่งเพื่อไปเข้าอีกทางหนึ่งนะคะ แทนที่เราจะเดินออกไปทางเดิม แล้วก็ไปอีกซอยหนึ่ง ก็คือตรงนี้ได้เลย วนเป็นวงกลมได้เลยนะคะ ไส้กรอกเปรี้ยวกับไม่เปรี้ยว เป็นยำทรงเครื่อง บ้านแม่แต๋ว
ชิมดูนะครับ อากาศร้อนๆนะครับ หรืออากาศไม่ร้อนก็ทานได้นะครับเฉาก๊วยเนี่ย ทานได้ทุกฤดูกาลบางคนบอกอากาศเย็นๆอากาศเย็นๆไม่อยาก
อุ้ยกระดุกกระดิกน่ารักเชียว ดุกดิกดุกดิกดุกดิก ปลาส้มไร้ก้าง เอาให้5ไม้ เอาแยก <coughs> ขนมเปี๊ยะแม่ปูไส้ทะลัก อันนี้ ขนมมะพร้าวอ่อนบางทีก็เรียกขนมต้มเนาะน่ากำลัง ปั้นกันอยู่ข้างหลังร้านน่ะ กล่องเล็กได้6ลูก อ๋อก็ตกลูกละ10ถ้าเป็นกล่องใหญ่ก็100ได้11ลูก นี่เป็นของกินที่เป็นพวกน้ำนะคะนั่งกินในร้านได้เลยมีพวกก๋วยเตี๋ยวเป็ดเย็นตาโฟน้ำใสขนมจีนน้ำยาป่าน้ำยากะทิก๋วยเตี๋ยวเรือหมูน้ำตก อันนี้หมูหรือเนื้อคะ
หมูค่ะ
กือโป๊ะข้าวเกรียบปลาเส้น คนเยอะ ร้านไหนมุงเราก็ค่อยๆไป โอ้ส่วนมากขายกันเยอะมากเลยพวกครีมชีสมีผลไม้สดด้วย ขายกันเยอะมากเลยไปไหนก็เจอ มีตั้งแต่ราคา69บาทจนถึง89บาทเป็นชุดก็ชุดละ169เดี๋ยวดูเป็นชุดก่อน
ไปดิ เอาอะไรนี่อะไรเดี๋ยวไม่
น้องถ้าเกิดกว่าพี่จะกินประมาณสัก2 ชั่วโมงเนี่ยเอาไปเป็นไรไหม หรอ นู่นน่ะพี่ต้องนั่งรถไฟกลับไปที่ธนบุรีเนี่ย เอาเข้าช่องฟรีซเลยเหรอ
ช่องธรรมดา
เอาเข้าช่องธรรมดา
ใส่ฟรีซแล้วเดี๋ยวแข็งเกิน
หรอ
ใส่แป๊บเดียวให้มันเย็นอ่ะให้มันเซ็ตตัว
เนี่ยเรากว่าเราจะไปถึงสถานีธนบุรีกว่าเราจะไปพระประแดงอีกบ้านอยู่พระประแดงยาวมาก
ก็นั่นแหละก็พอเราไปถึงบ้านก็ให้มันเซ็ตตัวแล้วกินได้เลย
น้ำส้ม อ๋อ องค์พระปฐมเจดีย์สมโภชวันที่ 2-10 พฤศจิกา ขอโทษทีนะคะ มาตอนต้นคลิปบอกว่า 2-7 นะคะ จริงๆแล้วคือ 2-10 พฤศจิกายนค่ะ รับคนละครึ่งใช่ไหมคะ หลาม ขนมจาก นู่น นี่ แล้วเราก็เดินมาจนถึงนี้แล้วนะคะ ถ้าเราไปตรงอีกมันก็จะเป็นตลาดที่เราพาไปชมเมื่อสักครู่นะคะ เพราะว่ามันเป็นวงกลมเดิน เป็นวงกลมรอบองค์พระปฐมเจดีย์นะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นองค์ปฐมเจดีย์นะคะ แต่เดี๋ยวเราต้องเดินทางกลับแล้ว คนเยอะเหมือนกัน กระทั่งยังไม่ใช่วันจริง อยากอยู่จนถึงเขาเปิดไฟนะคะ แต่ว่าเรานั่งรถไฟเรากลัวเรากลับรถไฟไม่ทันนะคะ รถไฟเที่ยวสุดท้าย 2 ทุ่ม ถ้าเรากลับ 2 ทุ่มนะคะ เราจะทันดูไฟ แต่ว่าเราจะต้องเดินทางต่อนะสิ มันทำให้เราต้องกลับบ้านดึกแน่เลย ก็เลยจะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมช่อง Maai Story นะคะ งานองค์พระปฐมเจดีย์นะคะ จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 2 ถึงวันที่ 10 พฤศจิกายน 2568 ค่ะ ส่วนงานขายของนะคะ ก็เริ่มขายแล้วนะคะ วันนี้วันที่มาถ่ายคลิปก็วันที่ 29 ตุลาคม 2568 นะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ เดี๋ยวเราต้อง กลับรถไฟนะคะ ต้องเดินทางต่อไปที่สถานีรถไฟนะคะ ถ้าเดินไปก็จะใช้เวลาประมาณ 15-20 นาทีนะคะ บ๊ายบายค่ะ ลาไปก่อนค่ะทุกท่าน ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ไปรถไฟ เที่ยว 4 โมง เห็นเจ้าหน้าที่บอกว่ามีเที่ยว 4 โมงกับเที่ยว 4 โมง 24 เดี๋ยวเราต้องทำเวลานะคะ ว่าจะไปถึงกี่โมง จะได้ไปรถไฟเที่ยวไหนเอ่ย โอ้ส้มเขียวหวานนี่ทางนี้เข้าตลาดสด
หลามจ้าไว้พรุ่งนี้ได้พี่
โอ้
ดูกันได้นะ
กระบอกใหญ่ๆเลย
จ้าอร่อยหวานมันลองชิมกันไหม